อ่ะไปเลยค่ะ
อ่ะน้องเปาวันนี้มาดูแลตัวเองที่ฟิโอล่ายังไงคะ
ค่ะ ก็มาฉีดใต้ตาค่ะพี่ฟิลเลอร์ใต้ตาค่ะ
ค่ะ ค่ะปกติเรามีเคล็ดลับหรือว่าดูแลตัวเองอะไรยังไงบ้าง
ก็ปกติก็ไม่ค่อยจะดูแลตัวเองสักเท่าไหร่ก็เป็นพวกเอ่อกินคอลลาเจนอะไรมากกว่าแล้วออกกำลังกายอย่างนี้ปกติอะค่ะแต่ไม่ได้แบบไม่ค่อยได้เข้าคลินิกสักเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอ
ค่ะที่นี่เลยค่ะฟิออร่า
แล้วเคยทำอะไรเกี่ยวกับใต้ตาอย่างนี้ไหมคะ
ใต้ตาหนูยังไม่เคยทำค่ะยังไม่เคยทำเลย
ก็ครั้งแรกเลย
ค่ะครั้งแรก
คือได้เคยผ่านมีดหมออะไรมาก่อนไหมคะ
ก็เป็นจมูกค่ะจมูกนี่ทำแล้วค่ะ
ปกติเป็นคนกลัวเข็มอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็กลัวค่ะตอนทำจมูกนี่ร้องไห้
อ่ะวันนี้เราจะต้องเจอหมอมามามาอัพสวยที่นี่ไม่กลัวเหรอ
ค่ะก็มาหนูผ่านมีดมาแล้วเนาะ <laughs> บางทีก็ <laughs> อาจจะโอเคแล้วค่ะ
อ่ะเปาเชิญชวนหน่อยบอกว่าใครอยากทำสวยมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากจะแนะนำนะคะคลินิกฟิออร่าเป็นคลินิกอ่าที่
คลินิกเสริมความงามอ่ะ
คลินิกเสริมความงามที่ขึ้นชื่อเหมือนกันที่สมุทรปราการนะคะก็อยากให้ทุกคนอ๋อสมุทร
อ่า วันนี้ก็ เราสาขา
สมุทรสาครขอโทษค่ะที่สมุทรสาครนะคะก็อยากให้เข้ามาดู
เพราะวันนี้ปอก็มั่นใจมาที่นี่
ค่ะคือแม่แอนนาแนะนำมาที่นี่ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะมาลองดูกันว่าจะเปลี่ยนแค่ไหน
อ่าอ่าช่วงนี้เป็นไงบ้างเห็นทำงานเยอะมากเลย
ก็ตอนนี้ก็ยังเพิ่งได้นอนประมาณตีสี่ค่ะแล้วก็ตื่นมาเจ็ดโมงก็มาที่นี่เลย
ค่ะ คือหมายถึงว่าช่วงนี้ก็คือมีงานร้องเพลงทุกวันอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะมีงานร้องเพลงทุกวันแล้วก็เหมือนมีพรีเซนเตอร์อะไรบ้างหน้าร้านก็คือขึ้นกรุงเทพอยู่บ่อยมากค่ะ
คือส่วนมากก็คืออยู่กรุงเทพแล้วไม่ไม่ค่อยได้อยู่ใต้แล้ว
ก็ใต้ก็อยู่ค่ะเหมือนมีคอนเสิร์ตที่นครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องลงใต้อีก
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
อ่ะอย่างนี้อย่างนี้มีโอกาสจะมาอยู่ที่นี่เลยไหมครับเพราะส่วนใหญ่งานจะอยู่ที่กรุงเทพมากกว่า
ก็ต่อไปข้างหน้าอาจจะมีค่ะพี่
ค่ะ
หนูยังไม่แน่ใจในอนาคตว่าจะมีงานอีกระยะแบบนานแค่ไหน
อืม
อันนี้เราเป็นอยู่ที่นี่คือเป็นพักคอนโดหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมคะหรือว่า
อ่ะ
ก็อยู่เมนชั่นปกติอะค่ะ
อืมได้มีที่อยู่แบบประจำไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่างานกรุงเทพเราเยอะขึ้นเลยเนี่ย
อืม ก็ไม่ได้อยู่เป็นประจำอะค่ะพี่แบบมาพักชั่วคราว
คิดว่าจะมาอยู่คิดว่าต่อไปจะมาอยู่ที่นี่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ที่จะมาอยู่
ถ้ามีงานเยอะก็อาจจะมาอยู่ค่ะ
เออตอนนี้ก็งานเยอะอยู่นะ
โอ้โห
อืม
อันนี้ยังไม่แน่นอนค่ะเพราะอนาคตเรายังไม่รู้ว่าเออจะมีเยอะขนาดไหน
ค่ะ
ค่ะ
เปาคะก่อนหน้านี้เราเหมือนเราเจอดราม่ามาเยอะมากอืมเราตั้งรับมือกับมันยังไงคะ
ก็หนูคิดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ค่ะคือเคยหนูยังไม่ไม่มีประสบการณ์ในเรื่องด้านนี้อะค่ะก็เลยแบบ มีผู้ใหญ่แบบคอยแนะนำบอกว่าให้ให้เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้เหมือนเราหลุดปากกับแบบเหมือนแบบว่าไลฟ์สดไปด้วยแล้วหลุดปากเราได้แบบว่าเคลียร์กับใครบ้างหรือยังเอ่ย
ค่ะก็หนูก็ได้ขอโทษไปแล้วนะคะ แล้วก็คิดว่ามันหนูมันได้เกิดไปแล้วอะค่ะ ก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้ว แต่ว่าต่อไปคือจะพัฒนาตัวจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ยิ่งคือแบบเรื่อย
เหมือนตอนนี้พอเราเป็นคนของสื่อเป็นคนของประชาชนเราจะต้อง save ในเรื่องของคำพูด save ในเรื่องการวางตัวพวกนี้เยอะขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
ๆค่ะ เยอะมากค่ะ แล้วก็แบบกิริยาอะไรมารยาทก็ต้อง
มันทำให้เราหลุดความเป็นตัวเองไหมเพราะจริงๆพอเปาก็จะเป็นแบบเป็นแบบที่เราเห็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หนูเป็นคนห้าวๆค่ะ ปกติก็ไม่ไม่ค่อยเป็นผู้หญิงอะไรสักเท่าไหร่
อืม
ค่ะ
แต่พอมาอยู่ในเอ่อณตรงนี้ก็ต้องปรับปรุงนิสัยทั้งการพูดทั้งมารยาทอะไรหลายๆอย่างอะค่ะพี่ต้องปรับปรุง
แต่อย่างนี้ก็มีโอกาสได้ทำงานกับพี่ๆในวงการตั้งหลายคนเขาก็มีแนะนำอะไรบ้างไหมคะ
ก็แม่แอนนาค่ะ ก็แนะนำเอ่อในเรื่องต่างด้านต่างๆค่ะพี่ในการเป็นอยู่ในสังคมแล้วก็พี่พวกพี่ๆที่อยู่ในวงการก็เตือนแล้วก็แนะนำมาค่ะ
ค่ะ
แน่นอนว่าดาราแต่ละคนมันก็จะมีทั้งคนชอบกับคนไม่ชอบอย่างเงี้ยเรามีความคิดยังไงกับคนที่เอ้ยเขามีเขามีกระแสด้านลบกับเราอะไรเงี้ย
ก็แต่ก่อนก็มีเคยคิดบอกว่าทำไมทำไมต้องด่าด้วยทำไมต้องแบบอย่างต้องมาโพสต์นู่นนี่นั่นต้องมา
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้าใครด่ามาด่ากลับเดี๋ยวนี้ใครด่ามาก็ต้องเงียบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะต้องเงียบไม่เงียบไม่ได้
โอเค
ปาขออนุญาตถามถึงข่าวนี้หน่อยตอนที่ไปออกคอนเสิร์ตกับน้องก้าวใช่ไหม
อืม
<laughs> ค่ะ
แล้วเขาเหมือนเหมือนมีคนมาแซวเฮ้ยทำไมไม่มีคนมาดูเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็หนูไม่ซีเรียสตรงนั้นค่ะ เพราะว่าเขาจ้างเรามาเราก็ต้องเล่น ถึงมีคนดูสิบคนเราก็ต้องเล่นนะคะ
แต่จริงวันนั้นคนดูเยอะไหมคะ
ก็คนดูไม่ได้เยอะหรอกค่ะพี่ เพราะว่าวันนั้นน้ำท่วมด้วยฝนตกหนัก
อืมแต่ก็คือเล่นทั้งแบบทั้งตากฝนอะไรอย่างงี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะแบบฝนฝนตอนนั้นก็แล้งลงแล้ว
แต่คือ
แต่ก็น้ำยังท่วมแล้วเหมือนคนก็ไม่ไม่ได้มา
เรามีใจแป้วไหมพอไปหน้าเวทีแล้วแบบ
เยอะ ก็หนูว่าศิลปินทุกคนแหละค่ะพี่แบบมีคนดูน้อยก็โอ้ใจแบบนั่น
แต่เห็นข่าวใช่ไหมมีคนถ่ายรูปมาเฮ้ยขนาดแบบว่าปอมาจับคู่น้องก้าวทำไมแบบคนให้การตอบรับไม่ดีเท่าที่ควรอะไรเงี้ย
อืม ค่ะก็มันแล้วแต่สถานที่แล้วแล้วก็แล้วแต่เหมือนฝนตกด้วยวันนั้นค่ะพี่
แล้วแต่สถานที่กับเวลาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าเมื่อวานนะที่นาวาติดลมคนดูเยอะมากแล้วก็ได้ทิปเยอะด้วย
โอเคแล้วแล้วกับน้องก้าวเราได้มีการแบบพูดคุยปรึกษาในเรื่องของคดีที่น้องก้าวเขาดำเนินอยู่หรือเปล่าตอนนี้
ก็ไม่ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องตรงนั้นค่ะพี่เพราะว่าคุยกับน้องถึงเรื่องคอนเสิร์ตอะไรมากกว่าแม่เขาจะให้เอ่อให้ไปคอนเสิร์ตแบบที่เดียวกันอะไรเงี้ยแม่เขาจะขายงานให้ค่ะ
อืม อย่างนี้ก็ยังยังมีงานที่ออกคู่กับน้องก้าวไหมคะ
มีค่ะก็
ก็ยังมีอีกหลายที่หลายจังหวัดเลย
มีค่ะพี่มีระยองอะไรด้วย
อย่างนี้จะมีโอกาสทำเพลงคู่กันเลยไหมคะ
โอกาสหนูว่าไม่ยังไม่แน่ใจค่ะในอนาคตแต่ว่าตอนนี้หนูกำลังทำเพลงเองแล้วค่ะ
อืมเหมือนเหมือน
อ๋อก็คือไปร่วมกับ
อืมเหมือนเราขายแพ็คคู่ไปนะถ้าเกิด
อืม
มีเรามีน้องก้าวอะไรแบบนี้ใช่ไหม
แพ็คคู่ในอนาคตอาจจะมีค่ะพี่แต่ว่าตอนนี้หนูกำลังทำเพลงเองค่ะทำเองคิดเองเอ่อเพื่อนเพื่อนพี่ๆก็ช่วยกันค่ะ
อืม
เป็นเป็นค่ายของตัวเองหรือว่าไงคะ
เอ่อไม่ได้มีค่ายค่ะพี่แค่แค่ทำเองแค่ลงทุนเองก็เหมือนเสื้อผ้าหน้าผมชุดแล้วก็ในเอ่อเรื่อง เอ็ม วี อะไรก็ให้พี่ๆเขาช่วยแล้วก็หนูคิดเองด้วยค่ะ
ตอนนี้เป็นเพลงที่เป็นของเปาเองมีทั้งหมดกี่เพลงแล้วคะ
ช่วยกัน เพลงของตัวเองก็เพลงแรกค่ะเพลงนี้คือชื่อเพลงว่ามงลงค่ะกำลัง
อืม
ค่ะ
เริ่มทำอยู่ค่ะ
อ๋อนี่จะได้ฟังกันเมื่อไหร่คะเนี่ย
ก็ประมาณเดือนนี้ค่ะกันยา
ก็ เอ็ม วี เลยถ่ายแล้ว
เอ็ม วี ยังค่ะจะถ่ายวันที่สิบเจ็ดนี้
มีโอกาสดึงน้องก้าวมาร่วมเป็นเล่น เอ็ม วี ไหมคะ
<laughs> อันนี้อันนี้ เอ็ม วี แรกยังยังไม่ยังไม่นั่นค่ะ
อืม
ก็คือเล่นเองอะไรอย่างงี้
ค่ะ
อ่ะและอย่างน้องคนอื่นที่เราเคยเคยแบบโพสต์ช่วยเหลืองานอะไรอย่างเงี้ยเราเราได้มีการแบบร่วมงานกับน้องคนนั้นด้วยหรือเปล่า
อืม ก็ก็ยังยังไม่ได้ร่วมค่ะเพราะว่าตอนนี้คือน้องก็เรียนทำหน้าที่ของน้องไปค่ะ
ตอนนี้มีน้องหลายคนเข้ามาปรึกษาไหมคะหรือว่าเข้ามาขออยู่ด้วยอยากให้ช่วยงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ก็ไม่มีค่ะตอนนี้น้องเขาก็ทำงานของเขาไปเขาก็มีงานค่ะ
แต่เหมือนเวลาถ้าเหมือนมีผู้ใหญ่เขาติดต่องานมาแล้วอยากได้ใครเพิ่มก็ผ่านเปาก็ได้มาแนะนำให้ยังมีน้องๆหลายคน
ใช่ค่ะหนูแนะนำให้ตลอด
ค่ะเปาเหมือนมันมันเหมือนมีข่าวแบบทำนะเขาบอกว่าพอเราเริ่มออกมาเราเริ่มดังขึ้นเหมือนเราหยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้จริงไหมคะ
เออ
ไม่จริงเลยค่ะ
อืม
ยังอยากให้ยืนยันว่ายังเป็นเปาคนเดิมอยู่
บางคนป้า ใช่ค่ะคนเดิมป้าที่ตลาดเรียกก็ยังยังทักเหมือนเดิม
คือไม่ได้ว่าหยิ่งขึ้นหรือไม่ได้ว่าแบบอะไรอย่างนี้ขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะใช่ยังปกติเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าเอ่อเหมือนคำพูดคำจาอะไรก็แต่แต่ว่าคือระมัดระวังขึ้น
อืม
อึดอัดไหมเปาอึดอัดไหม
เรา พูด อึดอัด <laughs> เราบอกตรงเลยอึดอัดค่ะแต่ว่าก็เหมือนจะเหมือนจะเริ่มจะชินนิดๆแล้ว
มันทำให้เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นไหม
เป็นผู้ใหญ่มากค่ะพี่คือต้องอะไรหลายๆอย่างอะต้องเซฟ
ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ว่าไงบ้างบอกช่วงนี้หาเงินได้เยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็แม่ก็ดีใจค่ะแม่ก็ไม่สบายอยู่ด้วยทำงานหนูก็ส่งตังส่งตัง
อืม อืม
ทำงานเลี้ยงครอบครัวอย่างเดียวเลย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเห็นบางคนแบบเอ้ยมีแบบดราม่าว่าเอ้ยเราอะช่วงเริ่มโตขึ้นแล้วแล้วแบบเริ่มแบบใส่สั้นนุ่งสั้นอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนลุคมากขึ้น
ก็อันนี้พวกพี่ๆเขาคิดให้อะค่ะหนูก็ทำตามใส่อย่างนี้อยากจะปรับเปลี่ยนลุคบ้างคือเดิมๆมันคนคนเขาก็เบื่อค่ะ
อย่างนี้คือตัวเราคือเซ็กซี่ได้
อืม
อืมก็เห็น
เราจะไปมุ่งแบบสายเซ็กซี่เลยหรือเปล่าเอ่ย
ก็ไม่ไม่เชิงค่ะ
อืมเพราะหลังๆมาจะเห็นเซ็กซี่เยอะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อค่ะ คือตอนนั้นเขาอยากดูแบบลุคนางงามหนูก็เลยแบบเปลี่ยนให้ดูว่าเออถ้าแต่งนางงามแล้วจะเป็นประมาณนี้นะอะไรค่ะ
เราชอบไหมพอแต่งนางงามออกมา
เราชอบ
ชอบค่ะ
อืม
<laughs> ชอบ
แต่จริงเห็นมีช่วงนั้นหลายๆคนก็อยากจะส่งเราลงประกวดนางงามทำไมเราถึงไม่ไม่รับโอกาสตรงนั้นอะไรเงี้ย
ค่ะ ที่บอกไปอะค่ะว่าไม่ค่อยเหมาะกับนางงามสักเท่าไหร่เพราะว่าบุคลิกท่าทางอะไรเราแบบ
อืม
มันมันไม่ค่อยได้
เคยผ่านเวทีประกวดไหม
ไม่เคยค่ะ <laughs> ยังไม่เคยประกวดอะไรเลย
คือยังไงก็ไม่เอาใช่ไหม
ค่ะก็ ก็ไม่ได้ไม่เอาค่ะพี่แต่แต่ว่าเหมือนเราว่า
ฝึกก่อน
เราต้องฝึกอีกเยอะเลยเยอะมาก
คือตอนนี้เราก็เดินเส้นทางแบบร้องเพลงไปก่อน
ค่ะเพราะว่าส่วนตัวคือชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแล้วก็
ตอนนี้เหมือนโอกาสมาแล้วมีงานแสดงงานแสดงติดต่อทับทามเข้ามาไหมคะ
ก็ตอนแรกมีค่ะมี cast หนังอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ไป cast เพราะว่าทำงานคือทำงานทุกวันเลย
อ๋อ
ไม่มีเวลาค่ะ
เรียกได้เลยว่าตอนนี้มีงานแน่นมาก
ค่ะ
แล้วนะตอนนี้เรามองว่าตัวเราเปรี้ยงกว่าที่เราเคยอยู่ค่ายเดิมหรือเปล่า
หนูไม่พูดตรงนั้นดีกว่าค่ะหนูว่าทำงานตัวเองแบบทำไปเก็บตังค์ไปแล้วก็หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆไม่ไม่ออกไม่ไม่อยากเจาะจงตรงนั้น
ตอนนี้ชีวิตสบายขึ้นกว่าเดิมไหม
สบายขึ้นค่ะ
อืมโอเคค่ะ
เห็นไหม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหมครับ